บุหรี่กับความอ้วนเกี่ยวกันไหม ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ รู้ไหมคะว่าบุหรี่ก็ทำให้อ้วนได้ ไม่ใช่เป็นเพราะว่ากินเยอะนะคะ แต่บุหรี่ไปเปลี่ยนแปลงจุลินทรีย์ในลำไส้ค่ะ คล้ายกับการกินน้ำตาลหรือแป้งเลยค่ะ ในร่างกายเรามีจุลินทรีย์ประมาณ 30 ล้านล้านตัว พอสูบบุหรี่เข้าไปจะส่งผลคือ 1. ลดจุลินทรีย์ที่ดีลง 2. เพิ่มเชื้อที่ก่อให้เกิดการอักเสบ 3. ทำให้ระบบเผาผลาญเริ่มรวนค่ะ 4. ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงสุดท้ายน้ำหนักพุ่ง โรคก็ตามมา คนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยว่าจุลินทรีย์ในลำไส้นี่แหละ คือผู้ควบคุมทั้งเบาหวาน ความอ้วน และโรคหัวใจ ถ้าจุลินทรีย์ในลำไส้เสียสมดุลเสี่ยงโรคเรื้อรังทันทีค่ะ แถมบุหรี่ยังไปลดการผลิตกรดไขมันสายสั้น ซึ่งเป็นสารสำคัญที่ช่วยลดการอักเสบ และปกป้องเซลล์ของลำไส้เราอีกต่างหาก สรุปเลยว่าการสูบบุหรี่ทำลายลำไส้ทำลายระบบเผาผลาญ แม้จะผอมภายนอกแต่อ้วนภายในและเสี่ยงโรคหนักมาก ใครอยากลดน้ำหนักให้ดูแลลำไส้หรือลดการอักเสบ โดยเริ่มจากการลดบุหรี่ก่อนเลยค่ะ ถ้าชอบเนื้อหาสุขภาพกดติดตามช่องหมอจุ๋มไว้นะคะ